วันพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมี ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ และได้รับเกียรติจากวิทยากร จากอาสาสมัคร กระทรวงศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี มาบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดประตูสาร